สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแม่ดาว่าจะไปอาบน้ำนะคะ แต่ว่าแม่ดาเดินไปแล้วส่องดู เห็นปูออกมาจากรูนะคะ เยอะเลยนะคะแม่ดาก็เลยว่าโอ้ยจะไปเก็บปูก่อนนะคะ เพราะว่า ตอนกลางวันมันจะหลบอยู่ในรูเนาะตอนกลางคืนมันออกมาหากินนะคะ เอฟ ซี มันออกมาจากรูนะคะไปะเดี๋ยวเราไปเก็บปูกันนะคะ เอฟ ซี เอฟ แม่ดาก็จะไปเก็บปูนะคะ ไปเก็บด้วยกันค่ะ ดูถังเงินถังทองสิ ที่นอนมีก็ไม่ไปนอนนะ ชอบนอนอยู่หน้าประตู โอ้ยนอนไหนก็นอนได้เนาะลูกเอ้ย ที่นอนก็มีนะ ซักให้เรียบร้อยนะ ทั้งสองอันเลย เอาไปนอนแล้วเมื่อกี้นี้ อุ้มไปนอนแล้ว แต่กลับมาเหมือนเดิม ไม่นอนที่นอนแล้ว นอนหน้าประตูนี่แหละไอ้เจ้าสองตัวนี้ก็กินน้ำไปไปเก็บปูด้วยกันค่ะ แม่ดาเห็นเจ้าปูเยอะเลยนะคะ ออกมาจากรูปู ถ้าตอนถ้าตอนกลางวันนะมันจะหลบอยู่ในรูนะ เอฟ ซี นะ มันจะไม่ได้เห็นไหมนี่มันออกมาจากรูแล้วนี่เออแม่ดาเห็นมันออกมาจากรูตั้งหลายตัว หรือมันมุดเข้าไปอีกแล้วบ่โอ้มันมุดเข้าไปอีกแล้ว เมื่อกี้แม่ดาส่องเห็นอยู่โอ้ยตัวใหญ่ๆมันมุดลงไปแล้วเมื่อกี้นี้โอ้ยนี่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 ว้าวคุณคุณอยู่ในรูคุณมุดลงไปซะแล้วตัวบักใหญ่ตัวบักเอฟเลยนี่ เอฟ ซี เอ๋ยโอ้ยวันนี้ก็ตำปูอร่อยมากว้าวคุณน่ะป๊าดอยู่ในน้ำน่ะเยอะเลยไหนๆก็แม่ดาจะอาบน้ำอยู่แล้วเนาะลุยเลยค่ะถ้าใส่รองเท้าบูทไม่ได้มันจมค่ะอุ้ยมีปลาด้วยปลาดครึ่งเข่าคุณน่ะขี้ตมน่ะนี่โอ้ยขี้ตมครึ่งเข่าคุณน่ะแม่หมองเว้นมาตอนกลางวันมาส่องดูนะไม่มีนะมันอยู่ในรูหมดแต่ตอนกลางคืนโอ้ยมีปลาด้วยมันออกมากินปลานะอีกสีนะปลาดครึ่งเข่าเลยนะนี่โอ้ยเนาะปูทั้งนั้นเลยปลาดน้ำแห้งอีหลีตัวนี้โอ้ยตัวเมียนี่น่าหรอว่าทำไมปลามันถึงหายหมดปูกินหมดนี่เองพอตกตอนคืนนะนี่ปลาซ่อนนี่เดี๋ยวตอนกลางวันเดี๋ยวเราไม่เอาไปไว้ในสระเนาะเฮ้ยกบ นี่ โอ้ย ไหน โอ้ย ปลาเนี่ย เราต้องตักทั้งปลาทั้งกุ้งเอาไปลงไว้ในสระนะ พรุ่งนี้เช้าก่อน ปลาเล็กปลาน้อยนี่ เอาไปไว้ในสระ ไหน มีกบไหม น้ำแห้งเยอะจริง หมดแล้วเนาะ โอ้ย ขี้ตม ขี้ตมเคิง อุ้ย โอ้ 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 นี่ ได้พอป่นแล้ว โอ้ย ขี้ตม ไม่เป็นไร ว่าจะมาอาบน้ำแต่มาส่อง เห็นปูก็เลยเก็บปูซะเลย ขี้ตม นั่นไงตัวหนึ่งอะ อยู่ในรูนั่นน่ะ ดูซิว่าจะจกทันไหม อุ๊บ โอ้ย บ่ทันเลยพี่น้องเอ้ย พูดน่ะ เข้าไปไกลเลย ลึกเลย เดี๋ยวเราไปดูทางนี้ก่อน โอ้ย ผักแม่ดาก็กำลังงามเลยนะนี่ นี่ ผักกำลังงามเลยทีเดียว ที่มันเหลือก็อยู่ตรงนี้ น้ำแห้งหมดแล้วบ่ อ้าว แห้งหมดแล้วนี่นา เออ นี่ไง แห้งหมดแล้ว โอ้ย ยังเห็นปูอยู่ โอ้ย อยู่ในรูพอดี นี่ อืม ไหนนะ <coughs> มีปูไหม ตามไปดูสิ <coughs> โอ๊ย ไม่มี <coughs> มีแค่นี้แหละ มีแค่สองตัว <coughs> อ๋อ เผื่อ เก็บแป๊บเดียวเนาะ ได้พอป่น พอแจ่วแล้ว เดี๋ยวไปล้างขาก่อนนะ <coughs> ขี้ตมเหมือนเดิม ตามมาทำไมฮะ ตามมาทำไม นี่เขียดน้อยปะ ดูสิมีเขียดน้อยไหม ไม่มี ถ้าไปแปลงตรงที่แม่ดาเก็บเมื่อเช้าเนาะ คงจะเยอะนะ แปลงใหญ่นั่นน่ะ แปลงใหญ่ๆนั่นคือสิหลาย เอา อุ้ย ล้างก่อน ลูกใหญ่ขนาดเลยนี่ แต่ว่ามันแข็งนะ เอฟ ซี เพราะว่ามัน มันยังแข็งอยู่เลยนี่เห็นบ่ อันนั้นรูปร่างไม่สวยเพราะว่ามันเป็นเพี้ย เป็นเพี้ยลง แล้วก็โอ้ยตัวนี้เน่าแล้วนี่ ทางนี้ข้าวล้มหมด นี่เน่าหมดแล้วนี่ โอ้ยเนาะ เสียดายจังเลย เรารอให้มันสุกมันเน่า